มือบ่หอดหางเลย
เบิ่งมันสิเฮ็ดหยังหึป๊อบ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 
เอิ้นหาที่แตกหยัง
เอ้า
บ่ค่อยๆกันฮู้เรื่องตัว
เฮ็ดหยัง
ไผเฮ็ดหยังดูนี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้า อิหยัง
นั่ง
เห็นอยู่ว่างหันแหม
นั่งเล่นซื่อๆแหมโอ้
นั่งเล่นหยังบ่มึงเอามือจกลงไปในตะกร้าแหมว่างหันแหม ได้ยินบ่นี่
นี่เด้ออย่ามาหาจับผิดข่อยเลยตั่วข่อยอยู่ซื่อของข่อย
บ่ได้ว่าจับผิดหยังสงสัยซื่อๆว่าเฮ็ดหยังแหม โอ้บักกะนี่
เฮ็ดหยังก็เรื่องของข่อยตั่วมันยากหยังนำบัดนี้
เอ้า
หยังมาหยังอีกบัดนี้
เบิ่งดูมันหยังอยู่ในนี่ฮะบักพริก
ข่อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าป๊อบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์นะมันเป็นบอใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้ละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
เว้ยดีบ่เดี๋ยวสงสัย
เขาเอิ้นบักพริกบ่นี่แหม
เออก็นี่แหละบักพริกน่ะเอามาแต่สวนแหมมันเหลืออยู่เม็ดหนึ่งแหม
ตะลีตัวเนาะหมดสวนมีเม็ดเดียวเนี่ย
หมายถึงเหลือเม็ดเดียวอยู่ในนี้เอาดมมึงเอาเอาน้องดมคัก
ตั้งขึ้นด้วย
ๆเอาสั่นเอา
เออ
เอา เอาเอาเอาดมยังคักแท้โอ้ยบักได้ดีเนาะ
กินได้อยู่บ่ มึงนี่คือเหม็นแต่ว่า
นี่มือกูแม่โอ้บักกะนี่โอ้ยนี่นี่นี่
นี่ไหม เอาถิ่มลงไปยังดมมันทันแล้วอยู่เอาขึ้นมาไหม
มึงว่ามือกูเหม็นเนาะ
เอาก็มันเหม็นอีหลีเนาะโอ้เอาเองก็ได้วะ อืมอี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  อืมอืมอืมอย่าให้กูมีนิ้วเด้อมึงเด้อ
โอ้ยเอาเอาเอา ดมเอาอย่ามาดมมือกูเด้ ไปพุ่น ไปดมยุ่งล่างพุ่น
จะว่ามันแล่นได้บ่ฮึบักอันนี้ไหม
มีหยังเรียน
บักพริกนี่แล้วแล่นดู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 
โอ้บักพี่บ้าเอ้ย
มันบ่แล่นบ่
พริกมึงยังสิแล่นได้นี่ขามันบ่มีไหม
เฮ้ยบ่มีขาก็แล่นได้นี่เบิ่งเบิ่งเอาลองดู ลองดู
เอาเอา
แล่นไหมแล่น
เอาเขี่ยนั่นโอ้ยมึงเขี่ยลงไปให้ยังบัดที่นี่
ชึบ
หืมเอาเอาเอา
อืม บ่แล่นอีหลีว่ะ
อีหยังแล่นดูนี่
เอ้าความจำสั้นติก็ยังว่าบักพริกบักพริกบักพริกนี่แหม โอ้ตู้นี่เว้ย
โอ้ยหมดความสิเว้านำมึงแล้วล่ะป๊อบ